ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการส่องบ้านหรูกับคุณหนูแย้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ EP 2 แล้วนะคะ ผ่านมา 2 ปีมีแค่ 2 EP เท่านั้นค่ะ และบ้านด้านหลังนะคะก็คือบ้านที่คุณรัน The Luxury ของเรานะคะ ได้ออกแบบไว้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเราขับรถเข้ามา ยังไม่เห็นบ้านไหนที่สวยเท่าบ้านหลังนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยากจะเข้าไปหาเจ้าของบ้านแล้วก็คุณรันแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุ้ยกระจกบานใหญ่มากดูดิ กระจกบานเบ้อเร่อเลยอะแลมโบกินู่น
กินี่
ทุกคนแล้วเขามีการเปลี่ยนรั้วบ้านเว้ยดูดิอารมณ์แบบเหมือนอยู่ทอสคานาเขาใหญ่อะไรอย่างนี้ป่ะเราเข้าไปหาคุณรันกับคุณเจ้าของบ้านกันก่อนเลยดีกว่าไป เฮ้ย นี่มันคือบ้านที่แย้เคยมานี่ แต่มันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยอะแต่ว่าตอนนี้ฉันงงมากว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ยเธอเห็นไหม ไม่เห็นนะไม่เห็นอะไรเขายืนอยู่นั่นตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่เราเปิดกันอย่างนี้เลยเหรอ เปิดกันฟองกรองอย่างนี้เลย
สวัสดีพี่อ้ำค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อ้ำเจ้าของบ้านนะคะ ก็คุณรันนะคะพ่อหนุ่มมันธนากรคนเก่งของเราสำหรับห้องนี้มันมีความแตกต่างจากบ้านเดิมยังไง
สวัสดีครับ
แล้ว inspiration ในการออกแบบที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆ character ก็เป็นคนเดิมก็คือพี่อ้ำกระเทียมกระเทียม
ก็เป็นแค่อย่างเงี้ยเราก็เลยนึกว่าขายกระเทียมหรือเปล่า
ห้องนี้มันก็เป็นเหมือนห้องที่เขาจะต้องแบบจัดเลี้ยงเอาไว้สำหรับโชว์รถเอาไว้สำหรับนั่งดูรถซึ่งสนองตัณหาล้วนๆสนองตัณหาล้วนๆสนองตัณหาล้วนๆ
คือนั่งดูรถพี่ก็เกิดอารมณ์แล้วเหรอ
คือเราเรียกว่าสนองความต้องการบ้างได้ไหม
อ้าวเหรอ
สนองตัณหามันฟังว่ายังไงก็ไม่รู้
คอนเซปต์ในการออกแบบห้องโชว์รูมนี้นะคะ คุณรันเขาจะเน้นคุมโทนสีให้เป็นโทนสีดำที่มีความหรูหรานะคะ แล้วก็ตัดกับสีของรถสปอร์ตอีกด้วยทำให้รถนั้นเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้ว yae ก็ประทับใจฝ้าเพดานของห้องนี้มากเลย การออกแบบดีไซน์ของเขาว่ามีการเล่นไฟ lighting ต่างๆ ที่ตัดกับตะแกรงสีดำให้ความรู้สึกที่มันเท่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวลงตัวสุดๆ และคุณรันนะคะ ยังบอกอีกว่าการใช้ตะแกรงและ lighting แบบนี้ในอนาคต ถ้าสมมติว่าเราเบื่อแล้ว ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามความต้องการด้วย
อ้ำอาจจะขี้เบื่อหรือขี้เบื่อ
ใช่ครับก็ขี้เบื่อครับขี้เบื่อ
เราเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็เปลี่ยนมี บ้านรถอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้แค่ปีเพิ่มได้เฉยเปลี่ยนไปได้แค่ปีเพิ่มได้เฉยเปลี่ยนไปได้
อ๋อ
ยิ่งดูภาพ before after นะ บ้านพี่อ้ำคือโดดเด่นไม่เหมือนใครจริงๆ ทั้งโรงรถสปอร์ตสุดหรูหรา และระเบียงห้องนอนที่ดูสวยงามยิ่งขึ้นไปอีก และอีกอย่างนะคะที่ yae ประทับใจก็คือกระจกของโรงรถเนี่ยมันแผ่นใหญ่มากจริงๆ คือคุณรันเนี่ยบอกว่าเขาสั่งทำไซส์พิเศษเพื่อโรงรถโรงนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกโล่งโปร่งทั้งมุมมองจากเจ้าของบ้านมองออกไป แล้วก็คนที่มองเข้ามาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย grand สุดๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ห้องเนี้ยมันดูใหญ่โตโล่งสบายมากขึ้นอีกก็คือ คุณรันเนี่ยได้เปลี่ยนเสาโรงรถ ให้กลายเป็นตู้โชว์ของสะสมต่างๆ ของคุณอ้ำนะคะ ถือว่าไอเดียดีมากๆเลยค่ะ
อ่ะโอเคยังมีอีกหนึ่งจุดนะคะที่แบบรู้สึกว้าวมากๆตอนเข้ามาในนี้ ตอนแรกเราจะเข้าใจว่าเป็นโรงรถธรรมดา
อืม
ปรากฏว่ามีที่นั่งและที่สำคัญคือโต๊ะกลางแม่งโคตรเทพเลยของอะไรนะเฮฟเฟเล่ป่ะ
เล่
เออของเฮฟเฟเล่ซึ่งเป็นตู้เย็นน่ะเฮ้ยมันคือตู้เย็นจริงๆทุกคน
ใช่
เฮ้ยแล้วอันนี้มีบอกด้วยนะ
จะบอกความเย็นครับใช่จะบอกอุณหภูมิ
เออเนี่ย
คือว่าด้วยความที่รับแขกด้วยรับนั่งกันตีกันชิวๆอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกจะติดเครื่องเสียงก็ดูว่าเฮ้ยถ้ามีเครื่องเสียงมันก็จะแบบมานั่งลำบากหรือเปล่าต้องมานั่งเปิดสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นลำโพงด้วย
ไหนลำโพง
เป็นลำโพงใช่ก็เป็น
ใช่มีลำโพง
ก่อน
turn on มันก็จะเปิดติดเลยครับใช่แต่ว่า
ด้วยครับ มีฟังก์ชันลำโพง
ทางลำโพง
เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์
เนี่ยบลูทูธอะไรเงี้ยบลูทูธแล้วถ้าเรา
ใช่
connect เสียงก็เป็นลำโพงเลยอะไรเงี้ย
ล้ำมาก
ใช่ประมาณนี้
ใช่แล้วก็มีฟังก์ชัน
นี่ที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จใช่
ที่ชาร์จแบตอะไรพวกเนี้ยครับใช่ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค
มุมเนี้ยมองไปอ่ะแล้วเห็นบ้านด้านในเนี่ย
ครับ
ใช่ดัดแปลงโครงสร้างครับดัดแปลงโครงสร้างให้ข้างนอกข้างในเชื่อมโยงกัน
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ข้างในเห็นข้างนอกอ่ะ
แต่เราก็ปิดตรงนี้ได้
ใช่
ปิดเป็นม่านเหรอคะ
ไม่ใช่มาก
เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นฟิล์ม
เฮ้ย
ไฟฟ้าใช่ครับ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะไปดูกันดีกว่าไหม
ใช่ ไปเข้าไปดู
โอเค
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะคะ
ใช่อันนี้ห้องเก็บของเดี๋ยว
เฮ้ย เอาเก็บของ
เอาเหรอ จะเล่นมุกเจ้าของบ้านนี่คือไม่รอดนะอ่ะห้องรับแขกบอกเลยว่ามันดูแบบผู้หญิงอะ
แกเลือก
บ้านตามใจเมีย number one จ้า
ใช่เลยค่ะ ดูคนละ mood กับห้องโชว์รูมรถเมื่อสักครู่เลยนะคะอย่างกับบ้านคนละหลังเลย คือโซนนี้นะคะ คุณอ้ำเขาตั้งใจให้คุณรันเนี่ยออกแบบตามความชอบของคุณศรีภรรยาเลย ก็คือดูเป็นห้องนั่งเล่นที่เหมือนอยู่คาเฟ่หรูๆผู้ดีผู้ดีอ่ะอย่างผนังฝ้าเพดานเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมดนะคะ ก็คุมโทนด้วยสี ivory ตัดขอบด้วยสี rose gold เพื่อเพิ่มความหรูหรา แต่ว่ายังคงดูอบอุ่นแบบละมุนละไมสไตล์ครอบครัวด้วยกันเพิ่มลูกเล่นทำ shape ขอบซุ้มประตูเนี่ยให้เป็นทรงโค้ง เป็นการออกแบบผสมผสานความคลาสสิกและความ luxury เข้าด้วยกันอย่างลงตัว และเดิมนะคะ โซนบาร์เหล้าตรงเนี้ยจะต้องเป็นห้องของผู้สูงอายุ แต่คุณอ้ำอ่ะทุบสิคะรออะไร สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ มีพื้นที่ชั้นล่างมากขึ้น แต่ด้วยความที่น้องแอควาเพิ่งจะลืมตาดูโลกพอดี โซนนี้ก็เลยโดนน้องแอควายึดไปโดยปริยาย จาก dark สุดกลายเป็นบ้องแบวสุดๆ คุณรันเนี่ยได้ซ่อนสิ่งที่ขัดหูขัดตาด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆ และด้านนี้ก็คือประตูห้องน้ำก็หายไปเลยเช่นกันค่ะ
อ่ะแล้วมีอีกห้องหนึ่งที่เมื่อกี้เนี้ยแย้มองเข้ามาแล้วเห็นก็คือที่เป็นโซนกินข้าวแล้วก็โซนดูหนังแอบอยากจะเข้าไปห้องดูหนัง
ได้โอเคงั้นเราไปกัน
เฮ้ยมันดีแบบดีมากเลยอะอยากรู้ว่าห้องเนี้ยใช้บ่อยกว่าห้องอื่นปะ
ใช่ดูเอวง AV ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมทุกวัน
AV หมายถึงว่าพวก ATV กัน
ใช่ใช่ครับใช่ประมาณนั้นแหละ
เกือบแล้วกู โซฟาเนี้ยมันต้องพิเศษแน่ๆเลยอะ
คือที่สั่งผลิตเนาะให้มันได้ตามสเปคห้อง
โอ้
ใช่แล้วก็ขอเขานอนให้ได้ประมาณแบบใกล้เคียง180องศาคือแบบนอนแบบเนี่ยฮะนอนเป็นนอนได้เลยเนี่ยนอนเพราะผมมานอนก็คือหลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าตรงนี้มันมีฟังก์ชันอะไรนะ
เราต้องการความเป็นส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ไม่เห็นละใช่ไหมครับ
ข้างนอกเห็นแต่ข้างในไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน กำลังเต้นอยู่ เปิดด้วยตกใจ
ตกลงนี่คือรายการ
รีวิวบ้านใช่ไหม
แล้วด้านบนทำไมมันเป็นไฟสีฟ้า
มันเป็นไฟที่เราสามารถที่จะใช้ปรับ feeling ในการเล่นเกมได้ครับ
นี่แสดงว่าเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม
เปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนยังไงอะมีรีโมทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้ารีโมทเราก็สั่งแสงโสมได้เนาะ
รีโมท
คนละรี
ไปชั้นบนดีกว่าครับไป คุณรันก็คือเก็บทุกรายละเอียดคือมันเป็นบ้านที่แบบมีบัวมีซุ้มโค้งมีอะไรแบบเบิ้ลวอเยอะมากเลยอะ
ครับ
detail มาก
ใช่
ยังไงคะอันนี้ชอบไหมคะ
ชอบชอบชอบ ไม่ชอบก็ต้องชอบแหละตังค์ก็จ่ายให้หมดแล้ว
เฮ้ยจะบอกว่าห้องนอนอะมันคล้ายห้องครัวแย้เหมือนกันนะมันคล้ายห้องครัวแย้เหมือนกันนะ
คล้ายห้องครัวเลยเหรอ
ใช่มันคล้ายห้องครัวแย้
คล้ายตรงไหนห้องครัว
ไอ้พวกบัวโทนสีที่เป็นสีเทาๆอย่างเงี้ย
จะแปลว่าห้องครัวที่บ้านแย้เนี่ยคือทำข้าวไปก็จะง่วงไปอะไรอย่างนี้แบบ
เอาจริงๆบ้านห้องครัวแย้ไม่รู้ยังไงนะใครมากินข้าวปุ๊บแม่งง่วงกันทุกคนเลยอะ
หรอใส่กัญชาลงไปใส่กัญชาลงไป
โอ้ยไม่เกี่ยวกับกัญชาค่ะพี่อ้ามโทนสีเทาที่คุณรันเลือกใช้นะคะถึงแม้ว่าจะคล้ายกับซุ้มประตูของห้องครัวแย้แต่ว่ามันคนละเฉดกันนะเพราะว่าเฉดสีที่คุณรันออกแบบให้อะมันเป็นสีเฉพาะของคุณอ้ำเลยค่ะเป็นโทนสีเทาแกล้มน้ำเงินให้ความรู้สึกที่สบายตาสบายใจผ่อนคลายก็เลยทำให้เรารู้สึกง่วงนั่นเองนะคะซึ่งบรรยากาศมันน่านอนมากจริงๆโทนสีนี่เหมาะสุดๆผนังและฝ้าเพดานของห้องนะคะคุณรันก็ใช้เทคนิคการพ่นสีนะคะเป็นงานที่ละเอียดมากจริงๆแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบคิ้วขอบบัวที่ค่อนข้างใหญ่ชัดกว่าปกติซึ่งเป็นการคัดพิเศษเฉพาะบ้านนี้จริงๆค่ะส่วนผนังทีวีเนี่ยก็ตกแต่งด้วยกระจกและหินอ่อนเงาดูหรูหราด้านหัวเตียงเนี่ยก็ดูเรียบหรูและมีแอบแซมงานกระจกเงาเบาๆนะคะก็ทำให้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการ built-in ผนังเป็นตู้โชว์บรรดาลูกรักของทั้งคุณแคร์แล้วก็คุณอ้ำเลยค่ะเรียกได้ว่าผนังห้องนอนเนี่ยแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยค่ะจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยมีระเบียงด้วยนะแต่ว่าคุณอ้ำเนี่ยรู้ตัวดีว่าไม่ได้ออกไปใช้แน่นอนก็เลยสั่งทุบออกไปเลยค่ะ เราจึงได้เห็นมุมริมหน้าต่างพาโนรามาอีกมุมที่ดูเท่สุดๆเท่านั้นไม่พอค่ะ เปิดน้องเขาขึ้นมา น้องสามารถเก็บของได้ด้วย โอ้โห เรียกว่าทั้งสวยทั้งฟังก์ชันชนะเลิศจริงๆ Walk in closet ก็คืออลังการมาก พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บอะมันเปลี่ยน mood and tone เลยอะจากที่แบบหลับๆง่วงๆ ก็คือเข้าไป walk in คือตื่นเลย
อืม
ถ้าให้เดานะแย่ว่า walk in closet นี้คุณแคร์แน่ๆเลย
ใช่
คุณภรเมียนะคะซึ่งก็ออกแบบมาในสไตล์แบบหวานๆ
ครับ
เจ้าหญิงหรูหรา แต่ว่าใช้งานได้ทุกตารางนิ้วนะจ๊ะ เพิ่มลูกเล่นที่โซนโต๊ะแต่งหน้า โดยที่เปลี่ยนโฉมกระจกธรรมดา ให้เป็นกระจกที่มีรูปร่างพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ด้วยความที่พื้นที่ของห้องเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดนะคะ คุณรันก็เลยเลือกใช้พื้นที่ว่างของผนัง รวมไปถึงบานสไลด์ห้องนอนเนี่ยแปะกระจกเงาบานโตเต็มผนังไปเลยค่ะ ให้เราได้ส่องตั้งแต่หัวจรดเท้า แถมยังทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้น แล้วก็ยังจัดสรรตู้เสื้อผ้าแบบเต็มพื้นที่ ถือว่าใช้ทุกพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงๆสำหรับห้องพระเนี่ยคุณรานบอกว่าออกแบบมาเพิ่มเติมจากเดิมที่โครงบ้านหลังเนี้ยไม่มีส่วนของห้องพระหรือหิ้งพระมาให้เลย คุณรันก็เลยเนรมิตระเบียงที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยวางคอมเพรสเซอร์แอร์ให้กลายเป็นห้องพระ indoor ซึ่งบอกเลยว่าห้องพระห้องนี้คือดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดของบ้านก็คืออยู่หน้าบ้านและอยู่ตรงกลางของบ้านนะคะ แถมยังหันไปในทิศทางที่ถูกต้องเป็นสิริมงคลให้กับตัวบ้านและเจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยทุกคนอีกด้วยค่ะสำหรับห้องนอนอื่นๆนะคะ คุณรานเนี่ยก็ได้ออกแบบมาให้สอดคล้องกับห้องนอนใหญ่และ mood and tone โดยรวมของบ้านนะคะ แต่ว่าทั้งสองห้องที่มีเนี่ยแบ่งสไตล์กันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ให้เป็นห้องของคุณลูกชายกับคุณลูกสาวนะคะ ซึ่งก็ดูหรูหราในสไตล์มินิมอลแต่บอกเลยว่าประหยัดงบมากๆค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราออกไปดูรอบบ้านกันบ้างดีกว่า อยากดู landscape ได้ข่าวว่ามีบ่อปลาคาร์ฟ
บอกปลาคาร์ฟ แล้วตอนนี้ก็ผมอันนี้ละเตรียมเชฟมาจากญี่ปุ่นแล้วเตรียมแร่ให้เราแล้ว
หมายถึงว่าแร่พวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละแร่ปลาคาร์ฟนี่แหละแร่ปลาคาร์ฟนี่แหละ
แฮ่ อ่ะไปข้างล่างกันค่ะทุกคน ด้วยความที่พื้นที่ของสวนเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะคะ คุณรันก็เลยใช้คอนเซปต์สวนเนี้ยเป็น modern and slim เริ่มจากทางเข้าที่เล่นระดับพื้นนะคะ และวัสดุปูพื้นต่างๆ ให้มันมีความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็ยังมีต้นไม้แซมเบาๆ ด้วยเพื่อความ soft แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของหน้าบ้าน แล้วก็ยังทำโซนให้เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในสวน มีโซนจิบกาแฟ หรือจัดปาร์ตี้หมูกระทะเล็กๆ น่ารักน่ารักในสวนแบบนี้ ตามที่คุณอ้ำ request มาเลยค่ะ และจุดเด่นของสวนนี้นะคะ ก็คือสระปลาคาร์ฟเนี่ยคุณรันเขาออกแบบให้เป็นแนวยาว แล้วก็มีลูกเล่นพื้นที่ที่มันดูแบบไม่ซ้ำใครนะคะ เป็น L shape แบบนี้เลย แล้วก็ยังมีน้ำตกเล็กๆ สวยๆ ที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับน้องปลา และผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะได้ยินเสียงน้ำเบาๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถือว่าคุณรันเนี่ยจัดสรรพื้นที่ออกมาได้อย่างลงตัว แล้วก็ลงใจกับทางเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ
โอเคถึงเวลาพ่อบ้านใจกล้าต้องเลี้ยงลูกแล้วถ้างั้นเดี๋ยวแย่ลาก่อนนะคะ
ได้ครั
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บได้ครับขอบคุณครับสวัสดีนะคะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะฝีมือการออกแบบบ้านสุดหรูจากคุณรันที่ตอบโจทย์ตอบใจเจ้าของบ้านจนไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะบ๊ายบาย เราใช้ชีวิตตรงไหนเยอะสุดของบ้าน
ก็น่าจะเป็นห้องดูหนังกับเล่นเกมเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วตื่นมากินกาแฟเสร็จปุ๊บก็เข้ามานั่งดูหนังเล่นเกมเคลียร์งานก่อนเบื้องต้น
แล้วปาร์ตี้บ่อยยาก
ปาร์ตี้บ่อยไหมก็เพื่อนก็จะมาประมาณสักอย่างน้อยๆเลยก็ week ละครั้งก็จะมาตรงในส่วนที่เราคุยกันอยู่นี่นะ
เออ ปกติรับแขกสูงสุดกี่คนคะ
ที่ร้านเขาออกแบบไว้เนี่ยคือ5โต๊ะจีน6โต๊ะจีนได้แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ก็ประมาณที่เคยเยอะสุดก็ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนาะได้เยอะสุดก็30คน
โอ้โหอันนี้คือไม่เยอะใช่ไหม
30คน ยัง
ดูสถานการณ์อย่างนี้
ใช่ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ไม่เยอะเพราะตอนแรกกะว่าจัดกับปีที่แล้วกะว่าจัดงานวันเกิดที่นี่น่าจะแน่นแต่คือก็เลยเบาๆดีกว่า
เพื่อนๆมาบ้านเนี่ยเขาชมบ้านเรากันไหม
ครับ ชมว่าบ้านแบบออกแบบสวยอะไรเงี้ยจากไหนก็บอกว่าจากร้านคนทำบ้านเก่าใช่ส่วนใหญ่เพื่อนชอบจริงๆเพื่อนชอบตรงนี้มาก
เราได้ไปนั่งจิบกาแฟดูปลาคาร์ฟบ้างไหมคะ
ก็บ่อยครับบ่อยถ้าวันไหนตื่นเช้านะก็จะไปชงกาแฟไปนั่งกินตรงนั้นนะครับกินกาแฟตอนเราคิดงานออกอ่ะเป็นคนที่ชอบคิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วคิดอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยก็ชอบตรงนั้นมาก
แล้วคุณภรรยาว่าไงบ้างคะบ้านหลังนี้
แขกก็ชอบนะชอบห้องนอนลูกสาวเขาเองชอบโซน living room อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็นะต้องชอบแหละเลือกเองอยู่เนาะ
<laughs> แล้วพี่อ้ำชอบโซนไหนสุดในบ้าน
<laughs> ก็ส่วนตัวก็ชอบตรงโซนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับก็มีโซนรับแขกมีอะไรได้เพื่อนฝูงมาก็จะมานั่งกันตรงนี้เราก็บล็อกแขกไว้ตรงนี้เลยด้วยสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเข้าตัวบ้านไม่ต้องอะไรครับก็จะชอบตรงนี้นั่งดูไปเล่นโทรศัพท์ไปดูรถไปก็อารมณ์เนาะชอบรถลองลงมาก็แน่นอนกับห้องเกมส่วนห้องกินข้าวไม่ต้องพูดถึงนะห้องกินข้าวคือเนี่ยเห็นที่อย่างนั้นก็คือวางไว้อย่างนั้นเลยนะไม่ใช้โต๊ะกินข้าวยกเว้นแบบว่ามีแขกมาจริงก็จะยกออกเพราะว่าส่วนใหญ่พอทานข้าวก็ทานในห้องครัวเลยเราขี้เกียจเดินไปนะครับ
แล้วบ้านหลังนี้นี่มันแตกต่างกับหลังเก่ายังไงบ้าง
เป็นมนุษย์ที่เพื่อนมาหาบ่อยแล้วหลังเก่าก็จะแบบเพื่อนมาทีก็แบบ10คนก็แคบแล้วหลังนี้ก็มาเลยจ้า50ก็น่าจะไหวนะหลังเนี้ยก็ happy ฮะ <laughs> ก็จะอยู่บ้านมากขึ้นเรื่องมากเยอะขึ้นด้วยเรื่องมากตรงที่ไปต่างจังหวัดเรื่องโรงแรมแคร์ไม่สวยเท่าบ้านเราเลยดีกว่านี้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปเมาส์เขาเฮ้ยแคร์บ้านเรายังสวยกว่าเลยทีหลังนอนบ้านเถอะอะไรอย่างนี้หลังก็ทำให้สวยแหละไม่อยากไปนอนที่อื่น
แล้วชอบฟังก์ชันไหนที่มันรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์เราที่สุดในบ้านหลังนี้
ห้องน้ำซ่อนที่ร้านเขาออกแบบไว้ตู้เย็นซ่อนเพราะว่าเพื่อนทักตลอดว่าเฮ้ยซุ่มของกินเหรอมีตู้เย็นซ่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอเพื่อนตกใจแล้วก็เฮ้ยเออดีเว้ยสำเร็จเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับดีนะมันเหนื่อยแค่ตอนตกแต่งภูมิใจในสิ่งที่เราทำลงไปนะฮะในฟังก์ชันที่ร้านเขาออกแบบให้อะไรเงี้ยไอเดียเราส่วนหนึ่งร้านออกแบบให้ส่วนหนึ่งนะครับรวมกันมาแล้วก็ลงตัวดีตัวไหนที่ร้านเขาออกแบบว่าเฮ้ยความต้องการเราต้องการอย่างนี้มันได้ออกมาแบบที่เราอยากได้จริงๆนะมีความสุขในการอยู่ในการใช้อะไรประมาณนี้ครับ